ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub แล้วก็กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งไว้ก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ อาจจะจบตานี้อาจจะไปเล่นโซโล่อะ ไม่มีใครเล่นด้วย
กูเมน อันนี้แค่นั้นแหละ
ปกติเล่นเล่นคิวก็ปกติเล่นคิวไง แบบว่าเราเป็น main killer ไง ก็เล่นแต่คิว เล่นเซอร์มันก็เล่นโซโล่อะ ไม่มีใครเล่นด้วย ซะส่วนใหญ่
สุดยอดเจ๊เอาด่านมา
เกิดอยู่บน
จะดาปิดไมค์คุยคนเดียว
เอาล็อกเครื่อง
เกิดอยู่บนครับ
ร้านเหล้าที่เรารัก
ล็อกเครื่องตรง
เจอหย่อยหย่อยหย่อย
วิ
หย่อยอยู่บนบ้านใหญ่เล่นกับผมอยู่
บ้านใหญ่ล็อกเครื่องนะได้
โดมครับโดมโดมโดมบ้านใหญ่
หนูเล่นบนไปก่อนเลย
ใช่เดี๋ยวผมเล่นบอลได้
เพราะว่ามันล็อกตรงนั้นหมด
มาทำอะไรอ๋อมันทื่อ
เกิดเจอหยอดก็ดี
อยู่ผม
อะไรนะ
อะ
พูดเลยนะ
เออบ้านเล็กเป็นอะไรอ่ะขวาล่างเหรอ
อยู่กับผมอยู่ข้างบน โหตานี้ไม่ได้เอามองไม้มาด้วยอ่ะ
ขวาล่าง
เจอหย่อย
ขวาล่างคือแบบล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
น่าจะล็อกขวา
กำลัง
ขวาล่างขวากลางล็อก
กำลังวิ่งไปไม้หมู
ไปเล่นล่างก็ได้ก็ กี่เครื่องวะมันกี่เครื่อง
พับไปแล้วนะไม้หมูพับแล้วนะ พับเซฟนะ
พับเลยพับเลยพับเลยพับให้หมดพับให้หมดไม่ต้องให้เหลือให้ครบ
ลากกลับมาบ้านใหญ่เหมือนเดิม
ไปเลยไปเลยเล่นเจอแล้ว แอล ที ไม่ล็อกเชิญเรียนเชิญ แอล ที ค่ะ
<laughs> ถ้ามาได้นะแอลทีไม่ได้หรอ
เรียนเชิญ แอล ที ไม่ได้ล็อกนะคะ
ขวาบนเล่นไปเลย
พาสเวิร์ด
อยู่กับผมอยู่ผม
พสด
ยังอยู่บนอยู่ยังอยู่บนอยู่
หนูเล่นไม้
พับไปก่อน โอเค
โอเค
ลากลากมาขวากลาง
ได้เลยได้เลย
ลากไม้หมูไม่เอาไม่เอาอยู่ขึ้นบนไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาหมายหมายถึงมันไม่เอาหนูหรือหนูไม่เอามัน
ใช่ <laughs> มันไม่เอา
<laughs> มันไม่เอา
เจอพี่วะ
หนูเรียกหน่อยหนูเรียกทำตัวหวานเจี๊ยบหน่อยเรียกหน่อยเรียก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 
เรียกแขกเรียกแขกเรียกแขก
มานี่หน่อยครับ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไปได้ไหมสุดยอดกันนี้
เจอพี่เจอพี่ซ้ายบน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 
ปั่นอยู่บ้านใหญ่ สายมูแนะนำวาดดาวห้าแฉก หลังกระดาษข้อสอบ ช่วยได้หรอ
ดาวห้าแฉกแบบดาวห้อยมุดอะไรอย่างเงี้ยหรอ
พี่ว่าไม่น่าช่วยอะไรนะ
ถ้าสมมติว่าวาดดาวแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่
เอาไปเลยหนึ่งคะแนน
มันเป็นเออมันสอบ
เจ๊เคย
ได้จริงเปล่า
แป๊บนึงหลบ
น่าจะได้คะแนนพิศวาสอะที่ดูทรงละ
ก็คนที่ไปบ้าน
อยู่ผมอยู่ผม
อ๋อไม่ใช่คือจี
ลากมาไม้หมู
ค่ะ
อืม
ไปไปยาว
ไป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 เอ๊ะ
ทางนี้สบายดี ด่านเมื่อกี้ปั่นไม่ขึ้นด่านนี้ปั่นยาว
เอ๊ะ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 
ลากมาบ้านเล็กแล้ว อุ้ย combo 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 บ้านเล็ก โอ้โห
เอ๊ะอยู่เก่งทำให้หมดเก่ง
กั้นทำไมอ่ะ
ด่านนี้ไม้สวยจัด
มากเก่ง
ไม้สวยไม้สวยมาก
ซ้ายบนก็ซ้ายบนก็รอบโคตรยาวอ่ะ
อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ
อะไรอ่ะ
ข้าวโพด
ทำไร
เดฟโซน
ข้าวโพดข้าวโพดสวย กลางสักเครื่อง
ลากมาไม้หมูเหมือนเดิม
มันต้องทิ้งแล้วนาทีเนี้ย
ไม่รู้ ไม่รู้จักอดีตนักแข่ง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางไอ้แข่งนักปั่นนักปั่นมาเร็วมาบ้านกลาง
ได้ ที่ตายไปหลังจากเล่น killer กิน
พับไม้แมทเทพไป
พับเลยพับเลยพับ
ขวาล่าง
อดีต
ไม่มีผลไม้
ตีแล้วตีแล้วฆาตกรค้อนฆาตกรค้อน
ไม้ไม่มีผลไม้ไม่มีผลพับได้หมด
ฆาตกรค้อนแล้ว
เอา
เออ
ตายยากไปก่อนแบบตึงๆ
ไม่เมื่อกี้คือพยายามจะทำแท็กสามไม้
ครับเลย
ไม่บอกเขาว่าเราอยู่นี่
หายไปครึ่งหลอด
มีไม้ปะตรงเนี้ย
นะ
ผมไม่อ๋อมีไม้แผ่นหนึ่ง
มาแล้วเป็นไง
ยังไม่ได้เล่นยังไม่ยังไม่ได้แผ่นข้างหน้าก็มี
ได้อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เทปแล้วกัน
ไอวิวไอวิวไอวิว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
ฆาตกรคอน
ไอ
ไม่น่า
วิว
มองหน้าไปดิ
เอาเหรอ
มันมา
วิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าสุด
ได้บางครั้งคะแนนอาจจะไม่เยอะแต่ผ่านอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วพี่ยอดแล้วพี่ยอด
ไปไปรถแดงขึ้นรถแดงขึ้นรถแดงขึ้นรถแดงรถแดงเป็นหรือเปล่า
อ้าวไอ้เหี้ยเป็นดิเจอกูก็เป็นไง อ้าวไม่โดนครับ
ปั่นล่างก็ได้นะ
ได้กำลังวิ่งไปครับกำลังวิ่งไป
ปั่นล่างก็ได้นะ ตรงนั้นไม่มีไม้นะ โล่ง
ใช่เลยชัดเลย
นั่นไง
ชัดเลยฮะ
ใช้ไปแผ่นหนึ่งอะตรงนั้นใช้ไปแผ่นเดียว
ล่างกลาง
แผ่นเดียวก็เสียแล้ว
แม้ทึบตรงนี้เปไปยังวะลืม อ๋อยังไม่เป
พี่มองพี่มีมองมา
เดี๋ยวลากลากลากลงล่างให้
ปั่นล่าง
อุ้ยเชี่ยเดินติด
ไล่ไล่
ลากลงมาล่างแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับกลับกลับ
ผมมาหมด
กลับไป ปั่นละ
เราเข้าไปช่วยสาวแล้วเขาปาดเราหมดเลยอ่ะสวยปะ
เฉยไม่ได้
ชัวร์ for sure
เจอพี่วะ
ต้องทำได้ต้องทำได้
เจอนะวิวเจอนะ
ใช่ใช่อยู่ผมอยู่ผม โอ้โหมูน
โคตรไหลเฮียโอ้โห
moonwalk กลับไปด้วยอ่ะ moonwalk กลับไปด้วยอ่ะ
ก็เอาอ่ะ ดึงไหมผมดึงไหมดึงแบบตึงเปียเอาปะ
วิว วิววิวรอดรอด
ผมล่อผมผมพยายามล่ออยู่ โอเคเดี๋ยวลอง
พี่เนียนเดี๋ยวพี่เนียนเดี๋ยวพี่เนียน
มาโยโย่บดบดมามาเร็ว โยโย่บดบดมา
ได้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 พี่ยอดไม้ไม้ตรงนี้ไม้ตรงนี้ไม้ตรงนี้ไม้
ได้ได้ได้ไปแล้วกลับกลับกลับไปแล้ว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 
บอกให้หน่อยทีนึง
ยอดแทงให้หน่อย
มีมีบอลโล่อย่าไปหยอก
เอ๋ เอ๋ โดนโดนตอนนี้ไม่หยองนี่แหละ
สวย
เครื่องบ้านเล็กเห็นนะ
สาธุเก้าเก้าก่อนสอบเหรอ
เฮ้ยเครื่องผมลากผมลากมาบ้านเลย
บ้านเล็กใช้ไม้ไปแล้วนะเอ้ยยังไม่ใช้ยังไม่ใช้
เฮ้ยเล่นได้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 เครื่องเสร็จเครื่อง
บ้านเล็กยังไม่ใช้
บ้านฟ้า
เสร็จเครื่อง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 เสร็จ
บ้านฟ้าเล่นไปเลย
ตรงอื่นตรงอื่น
สายล่างไม่รู้ว่ามีเครื่องไหมนะขอขอล่างหนึ่ง
แอลทีปั่นแล้ว
สายล่างปัดมาเลยที่หายเลย โดนโซนเหรอ
ขวาล่างปั่นอยู่เครื่องนึงขวาล่างปั่นเครื่องนึงแมทเทพ
ไม่เป็นไรเลย
ยัดไม้ ไม่ยัดไม้
เขาเดินอยู่
ระวังนะระวังนะ ตรงเนี้ย อุ๊ย
ฉีกฉีก
มันมีเครื่องตรงอื่นอีกป่ะที่ไม่ใช่ขวาล่าง
มา
โอ้โหไม่ทันไม่มีทางหลังอยู่มีทางหลังอยู่
ผมไม่รู้อะ
ตรงเครื่องก่อน
มีทางหลังมีทางหลังขอโทษครับ
เข้าบ้านเล็กมีไม้ไม้
กำพระตอนสอบด้วยเปล่า
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปขวาบนวิ่งไปขวาวิ่งไป
ไม้บ้านเล็ก
ขวาบนขวาบนขวาล่างเลยนี่หว่า
เครื่องมันอยู่ซ้ายอยู่ขวาล่างกับขวากลางอะ
โอ้โห ไม้มันยาวมากครับคอนคอนยืดได้ ล้มไม้ล้มไม้สวยสวยสวยแย่แล้ว
ยอด
มีมีกั้นหน้าต่าง
เจ๊เจอเครื่องปะ
เจเจอแต่ว่าเครื่อง
เครื่องอยู่ขวากลางตรงแมทแมทแมททึบ
มีแมททึบกับแอลที
เดี๋ยวลากไป
มันไปทางเครื่องใกล้ครับ
ซ้ายให้ก็ได้ คือเครื่องขวาล่างแมทเทพ
สวยฮะสวยฮะขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
สวดมนต์ไปเลยเหรอ
ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่ต้พี่พี่ยอดต้องฉีกไปเลย
สวดมนต์
ไปเล่นซ้ายบน
แล้วได้บุญ
ไปเล่นซ้ายบน
แล้วสวดอะไรถึงจะได้เธอ
คุณให้อะไรอ่ะ จะไปตรงนี้อะไรอ่ะกดอะไรอ่ะ
อะไรอะ หัวแล่น
มีใครอยากโดนฮิวไหมฮิวเร็วมากตอนนี้อ้าว
แตกว่ะ
หัวโดนโซน
มือลาก่อนทุกคน
มันมาหาเราแน่นอน
ไม้จะหมดแล้วอะดิประเด็น เสร็จ
ฮะ อะไรครับเนี่ย นั่นนั่นน่ะสิอะไร
ตีแบบว่า ยืดได้นะทุกคน
เจ๊เจ๊เจ๊ขอขอแป๊บเจ้าอ้าวชิบหายแล้วพี่
ยอดเล่นไม้นั้นไปเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กเล่นไม้นั้นอ่ะ
เสร็จได้ เครื่องเสร็จได้
โอเคแต่ตุ๊กมันไม่น่ารอดได้
คือเครื่องแรงเครื่องพี่ตอนนั้นเก้าเก้าไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมีโซดาวิ่งไปไกลจัง
เก้าเก้าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เก้าเก้าอะไรอ่ะ
เสร็จเลยไหมเครื่องอะ
แล้วแต่ถ้า
ก็เสร็จได้เลยรอดต่อ แค่นั้น
น่าจะ
จุกท่าหมาเยี่ยวโชว์ไปที มอตอสอนมา
อะดรีนาลีนมา แตกตอน
มานี่หน่อยเดี๋ยว
ลืมดูประตูอีกแล้ว
ประตูอยู่ตรงนี้
ซ้ายซ้าย
จุกท่าหมาเยี่ยว ไม่โดน
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวเปิดประตูก่อน
ต้น
อะไรเยี่ยวเยี่ยวอะไร
เอ้ย
จุ
มาใหม่
จุกท่าหมาเยี่ยว
อะไรวะ
ประตูตรงบ้านแตก
พับไปเลย ไม่เคยมีอีโก้หรอก แต่เขามีอีโก้กัน
ปล่อยตัวเป็นไปเลยก็ได้
อันนี้อะไรวะขวาบนเหรอ
อยู่ซ้ายล่าง
สายกลางสายกลาง
ไม่หมายถึง
เออตรงที่สายกลาง
ทำไรอ่ะ ช่วยได้นะ
วิ่งกลับนะ
เอ้า ไม่กลับ อยู่นะ ช่วยได้ อยู่เนี่ย อยู่เนี่ย เล่นอยู่ อ๋อ กั้นหน้าต่าง กั้นหน้าต่างน่าจะขั้น ไม่หนึ่งก็สอง
วิ่ง
ประตู ประตูอีกอันหนึ่ง
ประตูอยู่นี่ อีกอันนึงอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของตรงนั้นน่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะซ้ายกลาง
อืม
ไม่
อยู่ซ้ายล่างอ่ะ
น้องเล่นอยู่ซ้ายล่าง
แต่ล่าง
ประตูอยู่เนอะเนอะเนอะ
ประตูอยู่ล่าง อุ๊ย ชิบหาย ดัก
นี่มานี่มานี่ใช่ประตูแล้วเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามา
ไม่ทัน เข้าไม้ไม่ทัน
ไม่ไม่
สวย
อยู่ตรงไม้อ่ะ
แป๊บนึงนะทันบอกว่าไม่ทันไม่ทัน
อุ้มแล้ว
ไม่ทัน
คนแรก เอ้ย โดนเฟสแรก เฟสแรก
ไอ้ตุ๊กมาฮิวเอ้ยไม่ฮิวไม่ต้องฮิวเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ลูกศิษย์จารย์เจเขาไม่ค่อยมีอีโก้กันอยู่แล้ว
ไม่มึงมีเจ็ดวิ
ใช่ครับ
มาเร็ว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 
เอาเหี้ยคือไม่ได้กะจะฮิวเสร็จ
มานี่มานี่มานี่
ไม่ไม่
จารย์เจสอนว่าห้ามมีอีโก้นะ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงประตูอ่ะ เปิดให้ด้วย ตรงเนี้ย มันจะโซน มันจะโซน มันมาแล้ว ระวัง
เอาเหี้ยไม่เป็นไร
เอาเลยเหรอ
โอ้โหโคตรซิ่งอ่ะ
อุ๊ยเหี้ย
ดึงให้หน่อยมิวดึงให้หน่อย พี่แล้วพี่ได้พี่ได้พี่ได้พี่ออกได้พี่ออกได้พี่ออกได้
ออกได้นะ
ก็เดินไวอยู่ ก็เดินไวอยู่ น้อง น้องพี่ก็เดินไวอยู่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ไปบล็อกได้ทีหนึ่งพี่ไปบล็อกได้ทีหนึ่งพี่ไปบล็อกได้ทีหนึ่ง
ประตูนั้นก็เก้าเก้า เฮียพี่ไปประตูแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ซ้ายกลางซ้ายกลาง
ก็เดินไวอยู่
กลาง
ก็เดินไวอยู่น้อง พี่ก็เดินไวอยู่
ทำไมอ่ะ
ใช่สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
เอาโฮปมาไง
ไอเด็กเชี่ยไอเด็กเชี่ย ด่า boxing เลย เจอกัน
พี่ก่อนพี่ก่อน
สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว กระจอกมากนะคะมึง
ของ
กระจอกมากนะคะมึง
การบูลลี่แบบ ผ่าน
ก็หลบหลังว่า
กระจอกมากนะคะมึง
เขาบูลลี่อ่ะ
หรอเขาสู้เราไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยหรอ
โอ้ my god
ขอโทษทีครับ
โอ้ my god โอ้ my god
เขาสู้เราไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ไม่ได้เล่นใหม่
โอ๊ย ออกได้ ออกได้
ได้ฝั่งพี่ก็ออกได้
สวย
คือเมื่อกี้ตอนตอนเห็นรถพยาบาลปะยอด อันนั้นเรียกว่ารถพยาบาลนะ
โคตรโคตรแรงอ่ะแบบโอ้โห
แหม
คิวเก้าเก้าอ่ะสาธุอ่ะ
คือเมื่อกี้
มี
ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศี